ต้น
โอ้ยรถชนกันแล้วครับ มีพูดแบบนี้แล้วยังมียังครับป๊าป๊า
รถโต
เฮ้ยรถถังที่ไหนเขายกล้อกัน โอ้โห
นี่มันคืออะไรเนี่ย
รถ
รถหลอดเหรอ
ออก
อืม รถเต็มเลย
ลูกบอล
อ๋อ รถบรรทุกบอลมานะคะ นี่ก็ขึ้นจากรางรถไฟมาแล้วนะคะ
กีกี
บรรทุกไปไหนครับ ดำแล้วดำแล้ว ล่วงไปแล้ว
กี กี
อืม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 ค่อยๆวาง โอ้โห สโลปเบามาก ไปแล้ว
ต้น
โอ้ยรถชนกันแล้วครับ ถอยหน่อย ถอยหน่อย อันนี้น้องทาก็มาเล่นรถให้ดูนะคะ เดี๋ยวก็เอารถวิ่งไปรางรถไฟต่อเนาะ เนาะ
รถ รถ จิตรถจิต กล้วย
ก็น้องทาร์ปเล่นของเล่นก็คงเบื่อแล้วเนาะเดี๋ยวไปเราไปร้าน ดี ไอ วาย กันดีกว่า
ก้อง
เดี๋ยวหนูๆไปดูกันต่อครับเดี๋ยวจะพาทาร์ปไปร้าน ดี ไอ วาย นะครับ
จิต
สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็อยู่ในร้าน Mr.DIY อีกแล้ว อันนี้ก็จะเป็นเรือ เรือรถถังเหรอบ๊าบ๊า
อยู่ที่ไหนรถถัง
อ๋อ คือรถถัง ผมก็ไม่รู้เรื่องเลย นี่ก็มีรถอีกแล้ว อันนี้จะเป็นรถประกอบ ดี ไอ วาย ครับน้องครับ นี่ คันนี้ก็สวยนะเนี่ย นี่ก็จะเป็นรถบิ๊กฟูดน้องทาบหยิบมาให้คุณแม่ สงสัยอยากได้กลับบ้าน บิ๊กฟูดแบบนี้เรามีปะ บิ๊กฟูดแบบนี้เรายังมียังครับป๊าป๊า
คันนี้มันใช้ใช้กลางขึ้นมาหน่อยมั้ง
เขามีแต่คันใหญ่
อ๋อจะเป็นคันเล็ก
คันเล็กกับคันใหญ่ไปเลยใช่ไหม อ๋อ นี่มันคือเรือเหรอป๊าป๊า
รถถังอันนั้นเป็นอาวุธไงขีปนาวุธ
รถถัง อ๋อ ยิงได้ป่ะครับทับปุ้งปุ้ง
บุมบู
โอ้โหครับทับยังรู้เรื่องกว่ามามีเลย ไปแล้วครับมันยิงได้จริงๆด้วยอ่ะ
ปูปู ปูปูโน
รถถังยังยกล้อได้เลย
นกโน นกโน
เฮ้ยรถถังที่ไหนเขายกล้อกัน นั่นมันมอไซค์นี่มันรถถัง
จี
เพี้ยนไปนะครับ ของเล่นเยอะมากค่ะ แล้วก็จะมีพวก ว้าวทับทามน่ารักมากเลยอ่ะ เป็นรถของเล่นตักทราย เวลาไปทะเลแล้วก็เอาไปได้ มันอันเล็กเหมาะกับลูกมากเลย
ไอ้ที่เราจะไปนี่ก็เล่นได้ไม่ใช่เหรอ
ใช่ มันอันเล็กเหมาะกับลูกมากเลยนะทับทา
เอาไหมอันนี้เป็นถังเล็กนี่
แต่มามีว่ามันเล็กไปนะ
ถังเล็กก็มีนี่ดูดิน่ารักที่ออกสิบเจ็ดบาทเอง
แต่มามีว่ามันจะเล็กไปอ่ะสิ
มันขนง่ายด้วยไงเราหิ้วง่ายเลย
นี่ไงปลา
เขาเขาไม่ได้เล่นอันใหญ่อยู่แล้วอ่ะ
ปลา มีเต่าด้วย มีม้าน้ำด้วย อันนี้เป็นปลา เห็นไหมลูกปลา มีม้าน้ำที่แม่พาไปดูอ่ะ พี่ปลาหมึก เหมือนไหมเนี่ย พี่ปลาหมึก โห ของเล่นเยอะมาก นี่จะเป็นผลไม้ ก็ท้าๆก็จะชอบมาเดินดูทุกอาทิตย์ ลูกบอลขาดแล้วอะสิ เวลาเราเล่นของเขาเราต้องจับดีๆนะ อย่าทำขาด ดู โห นี่มีชุดรถก่อสร้างด้วย ดูดิ เป็นรถเคน อันนี้เป็นรถเจาะเลยนะ
มา
อันนี้เป็นเครื่องมือช่างไงทับทับใช่ไหม
ต้ม
ใช่ไว้ซ่อมของท้ามีเยอะแล้ว
ต้ม
อืม เฮ้ยทับเครื่องบิน ลำเบอเริ่มเลย โอ้ ลำใหญ่เบอเริ่มเทิ่มเลย
ป๊าป๊า นี่ป๊าป๊าให้ดูอะไรนี่
โอ้โห
นี่มันคืออะไรเนี่ย
รถ
รถหลอดเหรอ
รถมาเป็นหลอดเลยอะป๊าป๊า
โอ้กี่คันเนี่ยโอ้ จะเล่นกันเท่าไหร่ถึงจะหมดเนี่ยดูสิ
โอ้โห ให้ลูกเล่นสะใจมากเลยอะโหยาวมาก ทับเอาไปแล้วครับ
นอน
แง้นแง้นใช่ ยาวไหม โอ้โห มันยาวกว่าตัวท้าบอีกเนี่ย
โอ้ โอ้
โอ้มีรถแม็คโคร
เออมีป้ายด้วย
มีเทรลเลอร์ด้วย
มีมาเป็นชุดเลยนี่ไงเทรลเลอร์บรรทุกแมคโคร
ซื้อทีเดียวได้สองคัน
ใช่หรือจะเป็นแบบนี้แมคโครแมคโครก็จะเป็นตักดิน
ไอ้รถบรรทุกแบบนี้เขามีหลายคันแล้วเนี่ย
แต่ แต่เนี้ยดีอย่างที่เนี่ยล้อเขาเป็นสีขาวเนี่ยแต่ว่าเขาหมุนได้ไง เห็นไหม
อืม โหทับทับ รถเทรลเลอร์คันมันเริ่มเลย มีเครื่องบินด้วย โห นี่ก็จะเป็นปืนไดโนเสาร์
เป็นเทรลเลอร์คันใหญ่แล้วบรรทุกฮอด้วย
เสาเสาอยู่ไหน โอ้โห
เหลือตัวเดียวแล้ว
เหลือตัวเดียวแล้วมีคนเอาเสาไปแล้ว นี่ เป็นไงป๊าป๊า ตกลงลูกเอารถกลับบ้านไหม
ลูกไม่ค่อยเอาของเล่นง่ายๆนะ
อืม
ตั้งแต่ดูดูดู
ดูดู
ครับ ทำอะไรลูก ช่วยเขาเรียงของเหรอลูก
สงสัย วันนี้ก็พามาดูของเล่นเนาะเพราะลูกไม่ยอมซื้อกลับบ้าน เดี๋ยว วันนี้แม่ตูนกับน้องทาร์ปก็ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย อ้าวป๊าลูกเดินไม่ไหว เฮ้ย ปืน ปุ้ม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  ป๊าระวังโดนยิง โอ้ยระวังโดนยิงป๊าป๊าระวัง
ครับนี่มันรถอะไรวะเนี่ย ครับนี่รถอะไรเนี่ย อธิบายให้ป้าฟังหน่อยเลย
ป๊าตายได้แล้ว โอเค วันนี้แม่ตุ๊กกับน้องทาร์ปก็ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย